ลูฟี่มุ่งตรงสู่เกาะต่อไปเอลบัฟอันตรายยิ่งกว่าเดิมภัยร้ายขั้นสูงสุดในฐานะจักรพรรดิสวัสดีสวีดัสสวัสดีครับนะครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับเหล่าโจรสลัดแฟนวันพีชทั้งหลายเลยก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้แจ้งข่าวแล้วกันเนาะถือว่าเป็นของขวัญวันเด็กแล้วกันนะเพราะว่าผมนั้นนะครับจะแจกของอีกแล้วนะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆนั้นจะอยู่ท้ายคลิปนะครับแล้วก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกันกับคลิปนี้ด้วยนะครับแต่โอเคครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูเนื้อหาคลิปนี้กันก่อนเนาะก่อนที่จะไปแจกของกันก็สำหรับตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการยืนยันไปไกลๆพอควรแล้วล่ะนะครับว่าเนื้อหาของวันพีชการมุ่งตรงสู่เกาะต่อไปนั้นก็คือจะเป็นอาณาจักรเอลบาฟเกาะคนยักษ์ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางก็ถือได้ว่าอันตรายสุดๆเลยเนาะเพราะว่าเจอนะครับคนระดับพลเรือเอกอย่างคิซารุและการปรากฏตัวขึ้นนะครับของ1ใน5ผู้เฒ่าอย่างแซเทิลซึ่งก็ถือได้ว่านะครับเป็นหนึ่งภัยอันตรายนะครับที่แสนยากลำบากของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเลยแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับวันพีชนั้นก็คงจะรู้ดีนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่กลุ่มหมวกฟางนั้นก็คงจะสามารถรอดพ้นและหนีออกมาได้แต่ใช่ว่านะครับการหนีจากเกาะเอเคไปได้แล้วนั้นมันจะเป็นความสบายเนาะเพราะอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าเกาะต่อไปอย่างเกาะเอลบาฟนั้นนะครับถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญเลยและในตอนนี้นะครับก็เป็นการปักหมุดที่สำคัญด้วยว่าการไปที่เอลบาฟนั้นอาจจะเป็นชนวนที่สำคัญหรือว่าเป็นจุดที่สำคัญทำให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นอาจจะเข้าใกล้นะครับการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเข้าไปเต็มทีแล้วซึ่งหากนับรวมในปัจจุบันนี้ถือได้ว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นก็ใกล้เคียงสุดๆจริงๆแล้วล่ะที่จะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับเพราะสามารถรวบรวมนะครับโพนิกิฟสีแดงได้ทั้งหมด3ก้อนเลยด้วยกันจาก4ก้อนขาดเพียงแค่ก้อนเดียวเท่านั้นหากครบ4ก้อนก็ไปได้และก็มีคนนะครับที่สามารถอ่านโพนิกิฟได้อย่างนิโคโรบินซึ่งมันก็แทบจะเข้าเงื่อนไขทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะถ้าลูฟี่นั้นจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลแต่ก็นั่นแหละครับนะครับจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือเกาะต่อไปเอลบาฟเพราะว่ามันจะมีเกี่ยวกับเรื่องบันทึกนะครับที่เหล่านักวิชาการนั้นได้ทำการบันทึกเอาไว้ซึ่งก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลที่อาจจะบันทึกนะครับอยู่ในนั้นหรือเรื่องราวที่แท้จริงนะครับที่ได้รับรู้มาบนโลกใบนี้จากการรวบรวมมาจึงทำให้เอลบาฟนั้นจึงเป็นจุดที่สำคัญมากๆแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยเช่นกันเพราะอย่าลืมว่าเอลบาฟในตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในอาณาจักรนะครับที่อยู่ภายใต้การปกครองของกลุ่มโจรสลัดผมแดงซึ่งถึงแม้ว่านะครับหลายคนนั้นอาจจะบอกว่าเฮ้ยกลุ่มผมแดงเนี่ยมันก็เหมือนเป็นพันธมิตรไกลๆกับกลุ่มหมวกฟางหรือเปล่าคือแบบเป็นผู้มีพระคุณไม่ตีกันแต่ก็ต้องอย่าลืมว่านะครับทางด้านของแชงนั้นก็ประกาศตนอย่างชัดเจนว่าเขานั้นจะล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับการล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนั้นมันก็เหมือนการแข่งขันชนิดหนึ่งนะครับต่อให้เป็นศัตรูกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายอยู่มันไม่มีทางอยู่แล้วนะครับที่เองเอาไปเลยสมบัติฉันไม่เอานะฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเอง มันไม่ทางเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเลยทำให้การที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นมุ่งตรงไปนะครับที่เกาะเอลบาฟนั้นนะครับมันก็เหมือนนะครับเป็นการทำให้ชื่อเสียงของกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นเนี่ยก็คือลดด้อยลงไปเยอะเหมือนกันนะอย่าลืมว่านะครับกลุ่มผมแดงปกครองที่นั่นอยู่และกลุ่มจักรพรรดิคนอื่นนะครับไปเหยียบในอาณาเขตของตนเองและจะไปทำแต่สิ่งแต่ละอย่างนั้นมันจะทำให้ผู้คนจะคิดยังไงแหละครับกับการที่กลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นยอมให้กลุ่มโจรสลัดอื่นนะครับมาเหยียบในอาณาเขตของตนเองนะครับเลยทำให้บางทีแล้วนี่อาจจะเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้เกิดการต่อสู้กันแต่ผมไม่ได้หมายความว่าเป็นการต่อสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายนะแต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องรักษานะครับด้วยศักดิ์ศรีและเกียรติของตัวเองไว้ของกลุ่มโจรสลัดผมแดงซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับจุดนี้เนี่ยผมไม่ค่อยกังวลสักเท่าไหร่หรอกครับไอสิ่งที่กังวลมากกว่าเนี่ยเกี่ยวกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำมากกว่าซะอีกเพราะในตอนนี้กลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นมาอย่างกับขอมดำดินเลยนะครับพวกหนวดดำเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่านะครับมีการเดินเกมที่ดีมากๆเลยไปดักนะครับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอและก็สามารถช่วงชิงนะครับรถโพนิกิฟมาได้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเต็มอัตราเลยล่ะจึงทำให้ในตอนนี้นะครับการเคลื่อนไหวทุกการเคลื่อนไหวของหนวดดำนั้นล้วนแล้วแต่มีผลประโยชน์ของตนเองทั้งนั้นเลยและด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับที่กลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นแล่นเรือมาที่เอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวแปรที่สำคัญแน่นอนสำหรับศึกเอเคครั้งนี้แต่นะครับถ้าพูดถึงหลังจากนี้นะครับกลุ่มหนวดดำนั้นย่อมเป็นตัวแปรที่มันมากไปกว่าเดิมด้วยความที่ว่านะครับมันสู่ช่วงสุดท้ายและของเรื่องวันพีชนะครับและเรื่องราวนั้นจะมุ่งเน้นเกี่ยวกับการนะครับแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเลยทำให้เหล่าตัวละครนะครับที่มันสำคัญในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้นจะมีบทบาทเยอะแน่นอนนะครับในเกาะต่อไปจึงทำให้นะครับเกาะต่อไปอย่างเอลบาฟนั้นมันเป็นอะไรที่อันตรายอยู่แล้วนะเพราะแน่นอนแหละครับว่ามันมีนะครับเกี่ยวกับบันทึกนะครับของนักวิชาการที่รวบรวมเอาไว้ที่นั่นนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีเอกสารปกติเนาะก็คือนักวิชาการเนี่ยไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็จดบันทึกไว้เป็นภาษาปกติที่คนในวันพีซนั้นอ่านได้และก็อาจจะมีนะครับเป็นข้อมูลนะครับที่อาจจะเป็นการบันทึกไว้นะครับด้วยภาษาโพนิกิฟแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับถ้าหนวดดำรู้เรื่องนี้นะครับยังไงก็อยากได้นะครับเพราะว่าบันทึกปกติมันจะมีประโยชน์นะครับต่อกลุ่มโจรสลัดหนวดดำมากๆและหนวดดำนั้นเป็นคนที่ชอบศึกษาประวัติศาสตร์นะครับจึงทำให้นะครับหนวดดำนั้นมันก็คงอยากจะได้แหละไอ้บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่รวบรวมอยู่ที่นั่นอีกทั้งนะครับการที่กลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นได้บันทึกนี้ไปนะครับมันก็จะทำให้นะครับกลุ่มอื่นนั้นก็จะไม่ได้ข้อมูลตรงนี้ด้วยเช่นกันมันจึงเป็นสิ่งนะครับที่ต้องคว้ามันมาให้ได้นะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรเลยกับการที่หนวดดำนั้นเนี่ยก็มักจะมีเหยี่ยวข่าวของตนเองนะครับที่ดีมากๆเลยคือหนวดดำนั้นมักจะรู้เรื่องราวต่างๆนะครับก่อนคนอื่นเสมอซึ่งจุดนี้อาจจะยังไม่ได้เฉลยว่ามันมีเหตุผลด้วยอะไรนะครับแต่ไอ้เรื่องราวตรงนี้นะครับมันก็เป็นความเสี่ยงสูงมากๆเลยเพราะว่าข้อมูลต่างๆที่ถูกเก็บไว้ที่เอลบาฟในตอนนี้นะครับมันก็เริ่มอันตรายขึ้นทุกทีแล้วและบางทีแล้วการที่แชงนั้นนะครับเลือกและตัดสินใจในการปกป้องนะครับอาณาจักรเอลบาฟ อาจจะเป็นด้วยเหตุผลนี้ด้วยเช่นกันนะเพราะอาจจะต้องรู้อยู่แล้วล่ะนะครับว่ามันมีพวกบันทึกต่างๆที่มีความสำคัญต่อโลกวันพีชนั้นถูกเก็บซ่อนเอาไว้ที่อาณาจักรเอลบาฟจึงทำให้นะครับการที่ลูฟี่นั้นนะครับไปที่เอลบาฟเนี่ยมันก็มีความยากระดับหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เป็นอาณาจักรนะครับอยู่ภายใต้การปกครองของผมแดงแชงคูดหรือนะครับการที่หนวดดำนั้นเนี่ยก็น่าจะมาดักตบตรงนั้นหรือเปล่าเพราะท้ายที่สุดแล้วหนวดดำเนี่ยมันก็คงอยากจะได้นะครับคนที่สามารถอ่านโพนิกิฟได้อย่างนิโคโรบินหรืออยากจะรู้ข้อมูลตรงนั้นหรือแม้กระทั่งนะครับไปที่นั่นเนี่ยมันมีคนยักษ์อยู่ใช่ไหมแน่นอนว่ามันก็จะมีคนยักษ์บางส่วนนะครับที่เข้ากับลูฟี่ได้นะครับแต่มันก็จะมีบางส่วนเหมือนกันนั่นแหละที่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยการมาของลูฟี่หมวกฟางนะครับมันเหมือนเป็นการผจญภัยครั้งใหม่และแน่นอนว่ามันจะอันตรายนะครับยิ่งกว่าที่เราได้เห็นในเอเคแน่นอนนะครับเอเคเนี่ยโอเคฝั่งรัฐบาลโลกมานะแต่มันไม่ได้มาหมดไงมันยังเหลือผู้เฒ่าคนอื่นอีกยังเหลือท่านอิมอีกยังเหลือจอมพลอย่างอาคาอินุอีกแต่การเดินทางครั้งต่อไปที่เอลบาฟนั้นมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมีการเจอจักรพรรดิหรือแม้กระทั่งเผ่าคนยักษ์เผ่าในตำนานนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็ยังไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลยนะครับเพราะความอันตรายของพวกเขาและทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับคิดว่านะครับอาณาจักรต่อไปอย่างเอลบาฟที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นกำลังจะไปนะครับมันจะมีความสนุกมากน้อยมากแค่ไหนจะมีปริศนาอะไรที่ถูกเปิดเผยขึ้นมานะครับและความอันตรายนั้นจะอยู่ในระดับไหนกันนะครับก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและคลิปนี้นะครับเป็นกิจกรรมแจกของอีกแล้วนะครับก็ถ้าใครติดตามช่องผมมาเนี่ยก็มาดูเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวจะแจกตอนไหนก็แจกเลยนะครับแบบสุ่มๆมาไปเลยและแน่นอนว่าผมนั้นจะแจกเป็นผ้าเช็ดหน้านะครับเป็นผ้าเช็ดหน้าซาโบสวยมากๆเลยผมซื้อมาจากญี่ปุ่นของแท้แน่นอนนะครับคือดูจากภาพอาจจะถ่ายไม่สวยนะก็คือผมถ่ายภาพไม่เก่งแต่นะครับของจริงบอกเลยแหละครับเอาไปเท่ๆนะครับสะสมก็ได้ใช้จริงก็ได้เอาไปที่ทำงานก็ได้โรงเรียนก็ได้หรือจะเก็บไว้แบบเท่ๆได้หมดเลยนะครับก็กิจกรรมง่ายๆเลยเพียงแค่คุณนั้นคอมเมนต์มานะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่อาณาจักรเอลบาฟนะครับและก็ต้องแชร์คลิปนี้ด้วยนะย้ำนะต้องแชร์คลิปนี้ของคุณนะครับลงใน Facebook ของคุณด้วยคือเดี๋ยวผมจะลงคลิปมา2ช่องทางอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook แชร์คลิปไหนก็ได้นะครับแต่ไปแชร์ในเฟซนะครับและผมจะแจกในทันทีนะสำหรับใครที่แชร์ซึ่งแน่นอนว่าคนที่แชร์แล้วผมไปเช็คว่ามีคอมเมนต์ด้วยนะครับก็จะได้ของรางวัลนี้ไปเนาะแล้วก็จะได้ตามตัวง่ายด้วยนะครับว่าของรางวัลก่อนหน้านี้ยังไม่มีคนมาเอาเลยนะครับเดี๋ยวผมหาวิธีแจกอีกทีหน้า Facebook Fanpage ก็ฝากกดติดตามด้วยสำหรับช่อง overreview ของผมนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ